ป้าเป็นข้าราชการบำนาญนะ เป็นเป็นครูมาก่อน ป้าเกษียณมาเจ็ดปีแล้ว ป้าคิดว่าเออ คนเราเนี่ยมันมีความสุขก็ ก็คิดว่ามันก็ล้นเหมือนมันพอแล้วเหมือนมันพอ แต่พอเราเห็นสัตว์เห็นหมาเห็นแมวที่ทุกข์ยากเนี่ยเขาน่าจะมีความทุกข์กว่าเรานะ เพราะว่า ความคิดคือป้าหนึ่งป้าเป็นคน ใจอ่อนที่เห็นเขาอดอยากแล้วมันไม่ใจแข็งพอที่จะผ่านเลยไปได้อย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นโรคใจอ่อนถ้าทุกทีไปอะไรเงี้ยสรุปแล้วนะ ก็โถโถโถเรื่อยหนึ่งคือใจอ่อนที่ขี้สงสารเขาสองป้าอยากแบ่งความสุขให้เขานะเออแบ่งความสุขร่วมโลกให้สัตว์ร่วมโลก ป้าหมดประมาณกระสอบกระสอบครึ่ง มันจะกระสอบละหกร้อยแล้วก็ไก่ป้าเนี่ย ไก่ปิ้งเนี่ยเออตัวไหนที่น่าสงสารนะตัวไหนที่ป่วยสำหรับเอาตับไปยัดยา เอายากดใส่ตับมันอ่อนใช่ไหมลูกค่าตับค่าลูกชิ้นนี่ประมาณประหยัดจริงๆก็สองร้อยสามถ้าเราไม่ประหยัดให้เขากินกันบ้างกระดูกหน้าโยนให้เขาก็ประมาณห้าร้อยถ้าถ้าพอมีก็ประมาณสองสามร้อยเงี้ยที่น่าสงสารเงี้ยลูกเอ่อท่านที่จะบริจาคนะ ที่จะช่วยเหลือสุนัขจรจัดทั้งในบ้านทั้งนอกบ้านนะไอในบ้านที่ป้าก็เก็บตัวเล็ก ๆ หรือตัวใหญ่ที่มันหลงอยู่เอามา ก็จะบริจาคได้ที่ตามเบอร์โทรของป้าครูเลยนะคะศูนย์แปดห้าสองหกเก้าหกหนึ่งเจ็ดสองเบอร์โทรโทรบ่อยๆ บางทีป้ามัวขี่รถไปเลี้ยงหมา แล้วป้าก็หูอื้อหูอึงมันไม่ได้ยินบางครั้งไอ้โทรศัพท์มันอยู่ในกระเป๋ากางเกงป้าอาจไม่ได้ยินก็ถ้าป้ารับไม่ทันบางทีรับแล้วหยุดไปเนี่ยคือจอดรถแล้วรับไม่ทันน่ะก็โทรใหม่ไม่ใช่ป้าไม่อยากรับ เพราะว่าป้าก็อยากได้อาหารให้หมาเหมือนกัน